เกิดจากเหตุการณ์การกวนเกษียรสมุทร
ในพิธีเนี้ยมันต้องเอายักษ์มาร่วมด้วย เทวดาก็เลยหลอกยักษ์ว่าเออเดี๋ยวฉันจะให้เธอกินน้ำนี้นะอะไรเงี้ย
อืมแล้วกวนมหาสมุทร
อ่าอ่าอ่า
เพื่อให้เป็นน้ำคือเขาเรียกว่าน้ำอมฤตเนาะที่เหมือน
ครับ
อืม
กินแล้วเป็นอมตะ
เทวดาหลอกยักษ์มาร่วมงาน
ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งน้ำอมฤตเนี่ยกินได้เฉพาะเทวดาเท่านั้นตัวพระราหูเนี่ยค่ะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะกินน้ำอมฤตนี้แต่ว่าเขาอยากกินเขาก็เลยปลอมตัวเป็นเทวดาพระอาทิตย์กับพระจันทร์นะคะเขาถือว่าเป็นเทวดาเนาะที่อยู่ในนั้นแล้วเขาก็เลยเห็นว่าเอ๊ะเอ๊ะไอ้นี่เป็นใครแปลกๆเขาก็เลยนำเรื่องไปฟ้องพระนารายณ์พระนารายณ์รู้ก็เลยโกรธมาเขาก็เลยเหมือนเขวี้ยงจักรตัดตัวพระราหูเหลือครึ่งหนึ่ง
ใช่
อืม
ก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพระราหูถึงมีครึ่งเดียว
อ่าท่าของเขาก็คือกำลังจะอมจันทร์
ใช่
ที่พระราหูไม่ตายเพราะว่ากินน้ำไปแล้ว
ใช่ เขากินน้ำอมฤตไปแล้ว
อ๋อแล้วทำไมถึงต้องอมอ่ะทำไมคง
ทับดีก็กินไปแล้ว
เพราะว่าเขาโกรธคือพระราหูรู้ว่าพระจันทร์กับพระอาทิตย์อะไปไปฟ้องเขาก็เลยโกรธเขาก็เลย
ต้อง
ตามเกลียดตามชังไล่ล่า